สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาติดตั้งจอ Android High Spec ใน Honda City 2012 นะครับ ถ้าใครนึกตัวนี้ไม่ออกก็คือรุ่นที่ไม่เป็นวิทยุ built-in ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนเป็นช่องเก็บของหรือเป็น CD เป็นระบบแอร์ธรรมดา ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ สเปคที่เราเน้นในการติดตั้งส่วนใหญ่แล้วจะเป็น High Spec นะฮะ คือ 2 CPU RAM 4 ROM 64เนื่องจากว่าสเปคนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นสเปคที่เป็นไม่ใช่ค่อนข้างนะครับ เป็นสเปคที่ท็อปที่สุดในประเทศไทยเลยตอนนี้ การใช้งานมันก็จะรวดเร็วลื่นไหลนะครับ แอปต่างๆ เวลาเราเปิดมาขึ้นมาหลายๆแอป ถึงแม้เราจะปิดไปมันก็ไม่ได้ปิดถาวรนะครับ เพราะมันยังซ้อนแอปอยู่ด้านหลัง บางตัวก็จะดึงแรมหรืออะไรพวกนี้อยู่ ก็จะทำให้การใช้งานเนี่ยยังใช้งานได้รวดเร็วอยู่นะครับ ไม่หน่วงไม่อะไรทั้งสิ้น โอเค ผม ขอจัดหน้าแอปแป๊บหนึ่ง
อันนี้ศัพท์ของนักประเมินที่ดิน นะลึก 3-4 เมตรแล้วก็เป็นป่ากบ ดูนะครับกบยังไม่โผล่หัวมาเลยนะครับนี่ดูตอนนี้กบไม่โผล่หัวเลย แล้วผมก็จ้างชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะ บอกเอาลงไปหน่อยผมจ้างให้200เลยครับลงไปดูหน่อยดิปรากฏว่าลงไปหัวมิดหายไปเลยนี่ไงรูเลยกล้องซูมเลยนะครับนี่
ตอนนี้นะครับเปิดวิทยุ FM อยู่ FM เดิมใช้เสาวิทยุได้เลยนะครับ คอนโทรลโมไล นี่ FM นะครับ
รอให้ฝนตกน้ำท่วม แล้วก็พาในทุน
ฟังก์ชันพื้นฐานก็อยู่หน้าแรกนะครับ มี FM มี Music Music ก็เล่นจาก USB นะฮะวิดีโอก็จาก USB ตัวนี้ก็เป็น Navigation ก็คือลิงก์เข้าหากับ Google Map นะฮะ
ไปซื้อที่เขาบอกชี้แค่ครึ่งน่องบังเอิญชาวบ้าน จูงควาย
แล้วก็เป็นการตั้งค่า
ควายมันพลัดตกลงไป
จอขนาดใหญ่นะครับ เป็น IPS จอกระจก 2.5D 10 นิ้วนะฮะUSB เราก็จะมีสายต่อไว้ในนี้ให้ 2 เส้นนะครับ เสียบได้พร้อมกันเลย USB 1 USB 2
แล้วนี่เวลาจะขึ้นมาผมต้องดึงมือนะ ช่วยด้วยช่วยดึงมือหนูขึ้นมาด้วยดึงมือหนูขึ้นมาด้วยช่วยด้วยพี่ต้องดึงมือ
เป็นโหมดนะครับจาก FM ก็มาเป็นที่ Music เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาแฟลชไดรฟ์เสียบก่อนนะครับสักครู่ ครับตอนนี้เราเสียบแฟลชไดรฟ์ไปแล้วนะฮะในนี้ก็จะมีข้อมูลที่ copy มาจะเป็นไฟล์เพลง เราสามารถเล่นได้ทั้งไฟล์เพลงแล้วก็ไฟล์วิดีโอนะครับ นี่ผมทดสอบเพลงก่อน ปัดมาทางซ้ายก็จะเป็นรายชื่อเพลงแบบนี้นะครับ เปลี่ยนช่องกดขึ้นก็เป็น ไล่ช่องไปนะครับไล่เพลงไปตามลำดับ กดโหมดอีกที ในส่วนนี้ก็จะเป็น USB ที่เป็นวิดีโอนะครับพอดีผมยังไม่ได้ก๊อปไฟล์วิดีโอมา test นะฮะ ก็สามารถเล่นไฟล์ MKV MP4 MVI AVI นะครับ MPEG Copy ลงมาเล่นได้เลย นะครับ ก็ใช้แทนแผ่น DVD แผ่น CD ละมาไม่ต้องใช้แล้วนะฮะก็ดูจากตรงนี้ได้เลย ต่อมาก็จะเป็นโหมดของ Av in
คนอยาก
จบจากวิดีโอนะฮะเป็น Av in
ท่านรู้จักคำว่าซ้ำเสริม
ตัวนี้จะเป็นฟิล์มอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมแกะก่อนปึ๊บ หน้าจอก็จะมีฟิล์มอีกชั้นหนึ่ง นะโหมด Av in อันนี้คือฟังก์ชันพื้นฐานละ
ขอซื้อไปเลยนะเอาเบอร์โทรศัพท์โทรไปขอซื้อเดี๋ยวนี้เลย
หน้า home
รถเดียวครับ
ต่อมานะครับเราจะใช้โหมดออนไลน์ซึ่งทุกวันนี้ การเล่นแอปพลิเคชันออนไลน์ YouTube ดูทีวีดูอะไรมันดูผ่านแอปหมดเลยนะครับขอให้เรามีอินเทอร์เน็ตตัวเครื่องจะใช้เน็ตได้อย่างไรเราแชร์ hotspot จากมือถือมานะครับ แชร์ครั้งเดียวนะครับพอมันจำไปแล้วมันก็จะจำต่อไปเลย ทุกครั้งขึ้นมาเราก็แค่เปิด hotspot เดี๋ยวมันจะเชื่อมต่อกันเอง บลูทูธก็เช่นกันนะครับ ตอนนี้มันเชื่อมแล้วนะฮะสัญลักษณ์รูป Wi-Fi คุณก็ปรับมาที่หน้า แอปพลิเคชัน อยากฟัง FM นะครับผมจะเริ่มดับไปก่อน ก็ตัวนี้จะเป็นวิทยุ Thailand Streaming Radio ก็เป็นวิทยุ FM ทั่วไปแล้วครับแต่ว่ามันออนไลน์เพราะฉะนั้น คุณอยู่ที่ไหน อยู่เชียงใหม่ อยู่อีสานอยู่อุบล อยู่ภาคใต้คุณก็ฟังคู FM ได้
ที่ฉันเก็บมันไว้ข้างในส่วนลึกของหัวใจ
เนี่ยนะฮะ แต่วิธีการเปลี่ยนช่องก็เราก็ไล่ไปเปลี่ยนแอปไปนะฮะ
เอาแกล้งทำว่าฉันไม่ไหวหวั่น
ชัดๆเลย ไม่มีเสียง ซ่าอะไรทั้งสิ้นนะฮะเพราะมันเป็นสตรีมมิ่ง ข้อดีของมันก็คือมันชัด EFM เดินทางคืนอย่าฟังนะครับปิดหน้าจอได้กดกากบาทค้างไว้ หน้าจอก็ดับไปเสียงยังออกอยู่ตามเดิม แล้วก็อันนี้ไปได้นะครับแตะหน้าจอก็มาหรือกดปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ ออกจากแอปให้กดสี่เหลี่ยมซ้อนกันแล้วปัดทิ้งไป แบบนี้ต่อมาดูรายการย้อนหลังพวกละคร ต่างๆนะครับซีรีส์ก็เป็นแอปพลิเคชันของ LINE TV เช่นกันครับอยู่ที่ไหนคุณก็ดูได้ ในยุคนี้นะครับค่อนข้างที่สะดวกสบายเมื่อคืนเราลืมดูหรือติดภารกิจไปนู่นนี่นั่นทำงานอยู่นะครับแต่ติดละครเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่หมดเลย คุณดูย้อนหลังไม่ได้ยุคนี้นะครับ ดูย้อนหลังได้แล้ว แถมยังดูในรถได้อีกต่างหาก
แต่งงานกับพี่นะครับ
นะครับ
จากนี้ไปเราสองคนอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ
ออกก็กด Home นะครับแล้วก็มันย่อจอเล็กก็ปิดไป ถัดมานะครับอันนี้เมื่อกี้เป็นรายการย้อนหลังตรงนี้ก็จะเป็น real time เลยจะเป็นดิจิตอลทีวีที่เป็นแบบ real time อยู่ที่ไหนก็ดูได้ไม่ต้องใส่กล่องดิจิตอลทีวีต่อไปเลยนะครับ ลืมไปได้เลยนะครับที่คุณจะต้องมาติดตั้งกล่องทีวีเวลาเปลี่ยนช่องต้องมากดรีโมท แอปตัวนี้เลยนะฮะ ผมดู Workpoint นะฮะ Workpoint ก็เล่นขึ้นมา เพิ่มเสียง รถขับดูได้นะครับรถเคลื่อนที่ก็ดูได้ แล้วจอ10นิ้วใหญ่ชัดเต็มตาผู้โดยสารตอนหลังก็นั่งดูได้สบายนะครับ จอกระจก 2.5D ตัวนี้กันรอยนะครับ แล้วก็เป็น IPS Screen ภาพสีสันชัดเจนสดใสนะครับ
แต่เด็กคนนี้เป็นลูกศัตรูข้า
เปลี่ยนช่องแตะครับเลือก
มันจะคนแก
Channel
แล้วโอกาสที่ข้า
ช่องก็จะอยู่ด้านข้างแบบนี้เราก็สไลด์เลื่อนขึ้นไปครับ
ถล่มเด็กคนนี้
อันนี้จะเป็นไทยรัฐ
ไบกอนสองหัวฉีดกำจัดยุงได้ครอบคลุมที่กว้าง
ปึ๊บเปลี่ยนปั๊บเลยเห็นไหมฮะช่องเปลี่ยนทันที Channel
ไบกอนเพราะความแตกเป็นเรื่องที่ดี SC Johnson
ช่อง5
เดินไปยื่น นะครับ
อันนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจเห็นไหมฮะ
เขาขายที่ ให้เจ้าสัว
ดูได้เลยชัดเจนนะครับ
ปรากฏว่าเจ้าสัวเนี่ยมีการลง
back ออกไปปึ๊บออก มี Spotify บางหลายๆท่านนะครับชอบเล่น Spotify ก็ถ้ามี User Account แล้วก็ใช้เข้าระบบได้เลยนะครับ ต่อมาก็ YouTube ที่สุดของความบันเทิงแล้วสำหรับ YouTube ขาดไม่ได้จริงๆนะครับเพราะมันมีเรื่องราวมากมายมี channel ต่างๆมีช่องต่างๆที่เราชอบนะครับ หรืออยากจะฟังเพลงฟังดูคลิป มีเยอะมาก นะเปิดปุ๊บมาปั๊บ ในเครื่องที่มันเป็นสเปคสูงๆเนี่ยเวลาเรากดแอปปุ๊บมันขึ้นเลยกดอะไรมันขึ้นเลยมันรวดเร็วไว นะฮะนี้เราดู YouTube เราอยากจะ เล่นนำทางไปด้วยนะครับดู YouTube ไปด้วยง่ายๆครับคุณโฮมไปก่อน อันนี้ Account ผมเป็น YouTube Premium อยู่นะครับมันก็เลยย่อเป็นจอเล็กให้หรือปิดไปก่อนนะฮะ ผมขอปิด YouTube ผมไปก่อน คุณก็มาเปิดที่ Navi นะครับ คำสั่งนำทางด้วยเสียงก็สามารถใช้งานได้นะฮะนี่ Navi นะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ Google Map เนี่ยค่อนข้างที่จะ ต้องใช้สเปค ค่อนข้างกินทรัพยากรระบบ พวก CPU ที่ต่ำ4 core RAM 2อะไรพวกเนี้ยบางทีเนี่ยเวลาเปิดขึ้นมากว่ามันจะรันขึ้นมา ค่อนข้างใช้เวลาครับเดี๋ยวผมปิดเคลียร์ให้หมดเลย เปิด Navi ปุ๊บเรามาดูกันนะครับ เนี่ยปุ๊บ โหลดแผนที่อะไรขึ้นมาครบหมดเลย ถ้าเป็นตัวสเปคเริ่มต้นพวกนี้อาจจะช้าหน่อยมันจะไม่เร็วตามมือ ไปเซ็นทรัลลาดพร้าว นะคำสั่งเสียงปุ๊บปุ๊บมันมา ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นมันจะค่อยๆมาทีละคำนิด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 นะครับก็ต้องใช้เวลา ง่ายง่ายๆเวลาการนำทางเนี่ย ตัวเนี้ยประมาณไม่ถึง10วิในการสั่งงานเสร็จแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นมี 1-2 นาทีแน่นอน จริงๆครับอันนี้ลองมาแล้วนะครับ โอเค เนี่ยมันก็นำทางมาเลยแค่เราพูดคำว่าไปแล้วไปตามด้วยจุดหมายปลายทางนะครับ ผมให้ดูอีกครั้ง เราต้องออกกลับมาหน้านี้เลย นะฮะ ไปเซ็นทรัลเวสเกต นะคำมันมาขึ้นมาพรึดเลยมันจะไม่ขึ้นมาเป็นคำๆแล้วมันก็ค้นหาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นไหมฮะ ตั้งแต่พูดมาเนี่ยไม่ถึง10วิเลยมันนำทางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้าเราจะดู YouTube ด้วยง่ายๆเลยครับมี2วิธีนะฮะ สำหรับตัวนี้ก็คือกด Home ไป ก็จะย่อเป็นจอเล็กแบบนี้ แมปจะย่อเป็นจอเล็กนะครับ เราก็มาเปิด YouTube แบบนี้เลย
ตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราจะพาคุณแม่ของเรานะฮะไปเปิดนมให้หมอดูครับผม ไป up size หน่อยครับผมแล้วเดี๋ยวจะไปครับ D เราจะข้ามขั้น B D ไปเลยนะฮะแต่ถ้ายังไม่พอก็ E E เลยถ้า E ไม่พอ E ครับผมแล้วเดี๋ยวจะไปดูเรื่องผมด้วยครับผม
หรืออีกแบบหนึ่งนะครับเราสามารถแบ่งครึ่งจอซ้ายขวานะครับ
เรื่อง
แตะที่จอแล้วก็ดึงลงมานิดนึงนะฮะกดที่สี่เหลี่ยมซ้อนกันค้างไว้
ครับผมแล้วก็ถ้าผู้ชายคนไหนอยากจะเพิ่มขนาดเอาน้ำมันมะกอก
มันก็จะแบ่งเป็นครึ่งจอซ้ายขวาให้ละทีนี้เราก็ขยายตรงนี้ขึ้นมาครับ เห็นไหมฮะ ก็จะแบ่งครึ่งจอแล้วตรงนี้ก็สามารถที่เลื่อนไปได้ว่าจะดูเส้นทางอะไรยังไงแบบนี้นะครับ
이런 이마는 사실 뭐
ก็ขอบคุณน้องนิชาครับ มานอกสถานที่สะพานควายนะครับ สนใจติดตั้งจอ Android High Spec นะครับ หรือจะเป็นสเปคเริ่มต้นก็ได้เราก็มีนะครับ ตามงบประมาณ ก็เริ่มต้นที่ 8,000 บาทนะครับ สำหรับตัว High Spec จะอยู่ที่ 16,500 สนใจติดตั้งนะครับ ติดต่อเอกครับ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ก็เข้าไปดูงานติดตั้งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าจอ Android และอุปกรณ์ Accessory อื่นๆเนี่ยดูในเพจได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม